สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราจะนำเครื่องมือนะครับไปที่หน้างานนะครับแล้วก็ไปใช้กล้องตัวนี้นะครับในการอ่านรหัสนะจากรูกุญแจนะครับเพราะว่าในรูกุญแจเนี่ยจะมีรหัสทั้งหมดนะครับเอ่อสิบหกตัวนะเราเรียกว่าเลขฐานสิบหกนะครับแล้วก็เอามาใส่ในดอกกุญแจนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วปกติก็จะใช้ในการไอเช็คเครื่องมือพวกนี้นะครับในการสะเดาะนะแต่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะทำกุญแจดอกหายกันไงส่วนใหญ่นะฮะพอดอกหายปุ๊บเนี่ยเราจะต้องข้ามขั้นตอนนั้นไปได้เลยนะครับโดยการใช้กล้องตรงนี้เข้าไปอ่านรหัสแล้วก็มาใส่ในเครื่องมือของเรานะครับอย่างนี้จะง่ายกว่าครับจะเร็วกว่าด้วยนะฮะ คือเบื้องต้นคือถ้าเป็นกุญแจมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะมีการปิดรูอยู่นะฮะเห็นไหม พอปิดรูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเอาแม่เหล็กเนี่ยไปแต้มนะครับไปแตะนะไปดูกันนะ ตรงนี้ แล้วเราก็เอาแม่เหล็กที่เราเตรียมมาให้เนี่ยตรงนี้นะ ชนกันนะ ก็จับใส่ นะครับอันนี้หมดสี่รูแต่ว่ามีแม่เหล็กสามอัน ล่างไว้ล่าง บนเอาไว้บน ซ้ายเอาไว้ขวาขวาไว้ซ้ายงงไหม ขวานี่นะ เอาไปด้านนี้ซ้ายเอาไว้ด้านขวา เพราะเวลาใส่มันใส่อย่างนี้ไงนึกออกปะ ใส่เสร็จอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปิด เรียบร้อย อันนี้คือเบื้องต้นสำหรับคนที่ทำกุญแจมอไซค์หายแล้วเขาชอบล็อกไงเพราะสมัยนี้พอดึงกุญแจมาปุ๊บมันจะล็อกทันทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้กล้องเข้าไปส่องเข้าในรูกุญแจ ส่องไปรูกุญแจนะ กล้องตรงนี้คือมันสั้นนะครับพอมันสั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนได้นะฮะ ปกติยามาฮ่าจะอยู่ด้านนี้ถ้าเป็น Honda จะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเอออ่านรหัสนะ สามสี่ หนึ่งสองสอง สามสี่ กุญแจทุกอย่างนะครับจะมีตัวเลขซ่อนอยู่นะฮะเราเรียกว่าเลขฐานสิบหกจะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า A ถึง F เลยนะอย่างอันเนี้ยก็จะใช้ประมาณเอ่อศูนย์ถึงสี่ประมาณนี้นะครับพอเราได้เบอร์มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ในตัวนี้ ตัวนี้นะ เป็นเครื่องทำกุญแจดอกหายนะครับเราเรียกว่า Titan Marker นะฮะ แต่ก่อนจะใช้ต้อง zero ก่อนนะเรามีเรามีการตั้งเครื่องก่อนนะครับเครื่องทำกุญแจทุกเครื่องต้องมีการตั้งเครื่องก่อน เห็นไหม ใส่ได้ทั้งซ้ายและขวานะ กุญแจตัวนี้ร่องขวานะครับ กุญแจนี้ร่องขวา เราก็ให้ใส่จากด้านขวา อย่างนี้นะร่องขวาวางด้านขวาร่องซ้ายวางด้านซ้ายนะ หลังจากที่เราเห็นรหัสเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาใส่ในตัวนี้นะตัวนี้ก็จะมีเลขนะฮะเห็นไหมเอ่ยนี่ตัวนี้นะมีเลขนะศูนย์ถึงเก้านะครับเห็นไหม เราก็เลือกใช้เนอะยามาฮ่าเขาใช้ของยามาฮ่านะครับ ฮอนด้าก็ใช้ของยาฮอนด้านะตู้เซฟก็ใช้ของตู้เซฟนะครับ เมื่อกี้เราตัดเบอร์เจ็ดนะครับ เห็นไหมเลขเจ็ด ต่อมานะตัดเบอร์หก อ๋อเบอร์หกเป็นเบอร์ที่ไม่มีฟันนะฮะเราเรียกว่าเบอร์สี่นะฮะเราจะข้ามไปเลยนะครับเบอร์ห้านะ เบอร์ห้านะครับ เบอร์ห้าหลักที่สอง แล้วก็หมุนไปเลขสอง เบอร์สี่นะครับรหัสเลขหนึ่งนะฮะ เบอร์สี่เลขหนึ่งนะ เสร็จแล้วครับ ถ้าเราทำถูกวิธีนะครับเราก็จะไขได้นะครับเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะฮะเปิดกันนะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ถ้าเราทำออกก็จะหมุนได้เห็นไหม สตาร์ทชึ่งๆเลย เห็นนะครับ เห็นนะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งดอก โอเคนะครับอันนี้ก็คือมาถึงขั้นตอนของเอ่อสมมติว่าคนเขาลืมกุญแจไว้ในไว้ในห้องนะนี่เป็นลูกบิดนะเห็นไหมทีนี้เราต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกต้องนะครับเครื่องมือก็จะมีทั้งหมดประมาณแปดเบอร์นะฮะ อันนี้ก็คือหนึ่งในแปดเบอร์นะโดยมันจะระบุไว้ว่าแต่ละเบอร์เนี่ยอย่างอันนี้เบอร์สามเนี่ยก็คือจะต้องใช้กับกุญแจลูกบิดร่องเยียวนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกเครื่องมือถูกเนี่ยมันก็จะง่ายมากๆนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะครับผมสาธิตวิธีการใช้งานนะฮะวิธีการเปิดนะ ล็อกอยู่นะ ในนี้ครับจะมีทั้งหมดห้าเขี้ยวนะครับ ฟังใหม่กดรหัสนี้ฮะหนึ่งครับหนึ่งอ่าหนึ่งนะฮะสอง สาม สี่ ห้า ออกแล้วโป๊ะเรียบร้อย อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ ถ้าเราเลือกเครื่องมือถูกเนี่ย มันจะใช้งานง่ายมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดใช้เครื่องมือผิดวิธีเนี่ยมันจะไม่ออกนะ ทำไมนะ รหัสที่หนึ่งรหัสที่สอง รหัสที่สาม รหัสที่สี่รหัสที่ห้า โป๊ะหลุดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ดูทันไหมครับดูใหม่ไหม นี่เปิดครั้งละห้าร้อยนะฮะสองครั้งพันหนึ่งละ ครั้งหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า โป๊ะฝึกละ อันนี้นะครับสมมติว่าลูกค้าทำกุญแจหายนะกุญแจตู้เซฟนะครับ เราก็จะมีการเปิดกุญแจนะครับโดยใช้เครื่องมือเหมือนกันเหมือนเดิมนะฮะ Titan Signature นะครับ โอเคนะในการเขียนครับการเปิดก็จะคล้ายกับกุญแจบ้านนะครับแต่ว่าน้ำหนักมือต้องเบามากแบบเบาหวิวๆนะครับเบานิดเดียวนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ในนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่รหัสทั้งหมดห้ารหัสนะครับ ก่อนอื่นที่เขี่ยกุญแจเนี่ยต้องมีการหมุนรหัสก่อนนะครับหมุนรหัสก่อน แล้วถึงจะสามารถกุญแจหมุนได้นะครับ อ่ะโอเคนะฮะเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้นะ พอเราเปิดออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถ้าเราอยากจะทำดอกนะครับเราก็ใช้กล้องเมื่อกี้นะครับในการส่องนะในการส่องไปรูกุญแจนะครับแล้วก็อาจเป็นดอกกุญแจนะ เวลาเราเปิดตู้เซฟเนี่ยนะครับเราจะต้องถ้าเราเปิดเสร็จนะเราจะต้องห้ามเปิดประตูออกมา พอได้เปิดประตูออกมาเนี่ยเราจะเห็นของในซึ่งมันไม่ดีนะฮะเผื่อเขาอาจจะมีของมีค่าซ่อนไว้อยู่ประมาณนี้จริงๆเป็นจรรยาบรรณมากกว่า การเปิดก็ไม่มีอะไรฮะเราก็เปิดปกติทำหน้าที่ของเราดีสุดคือการเปิดกุญแจของเขาห้ามเป็นรอยนะฮะ ห้ามให้เสียหายนะ แล้วก็แค่อย่าจะอย่าไปเปิดประตูดูข้างในว่าของอะไรนะฮะบางทีลูกค้าอาจจะอายก็ได้นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมากันที่อีกหนึ่งสิ่งของช่างกุญแจที่จะต้องมีครับนอกจากวิชาความรู้และใจที่รักแล้วนะครับก็ต้องมีเทคนิควิธีด้วยแน่นอนนั่นก็คือเรื่องของการก๊อปปี้กุญแจหรือการทำกุญแจขึ้นมาใหม่แต่จะทำยังไงทำง่ายหรือไม่ไปดูกับครูแอนเลยครับ
อันนี้จะเป็นการสาธิตนะครับให้เห็นว่างานของช่างกุญแจอย่างก็คือการใช้เครื่องกุญแจนะฮะก๊อปปี้กุญแจให้ลูกค้านะครับอันนี้คือกุญแจต้นฉบับของลูกค้านะครับเราก็มาใส่ด้านซ้ายนะใส่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ เครื่องกุญแจจะมีทั้งหมดสามปากนะครับไอ้สี่ปากจะมี A นะครับ B แล้วก็ C แล้วก็ D นะครับเห็นไหม A B C D นะฮะ เราจะต้องเลือกให้ถูกด้านนะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งดอกใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ แค่นี้เองนะฮะ หลังจากที่ตัดไปแล้วนะครับเราจะรู้ไงว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะครับเราต้องใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับใช้เวอร์เนียร์ในการวัด ต้องเท่ากันนะครับห้ามผิดเกิน ศูนย์จุดสาม มิลนะฮะ ศูนย์จุดสาม มิลก็เท่ากับประมาณสามเส้นผมนะครับถ้าผิดเกินไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าออกมาตามนี้นะครับกุญแจเราก็จะสามารถใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถ้ามีรถลูกค้าอยู่หน้าร้านเราก็สามารถไปลองขับได้เลยครับ
ฟังคุณแอดเล่าแบบนี้แล้วค่อนข้างสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับ ครั้งต่อไปไม่ว่าผมจะทำกุญแจหายสักกี่ดอก หรือว่าทำกุญแจอะไรหายก็ตาม ผมก็จะทำขึ้นมาใหม่ได้นะครับ <laughs> แหมแบบนี้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยเลยครับ คุณผู้ชมฟังถึงตอนนี้แล้วหลายๆคนสนใจอยากจะเป็นช่างกุญแจแล้วใช่ไหมล่ะครับครูแอนเองก็มีคำแนะนำมาฝากกันด้วยครับ